Regent Home คอนโดติด BTS เดินทางสะดวกราคาประหยัด สนใจเช่าโทร 0614935625 สำหรับใครที่มองหาห้องพักติด BTS สถานี N19 หรือสถานีสายหยุด วันนี้ขอเสนอห้องนี้ในราคา 5,000 บาทค่ะ Regent Home เฟส 2 ห้องสตูดิโอขนาด 31 ตารางเมตร ทาสีขาวทั้งห้องนะคะ มาพร้อมด้วยเตียง 6 ฟุต ชั้นวางทีวี ทีวี ตู้เย็น ชุดโต๊ะเครื่องแป้ง และตู้เสื้อผ้าค่ะ มีชั้นวางรองเท้าให้หน้าห้องด้วยนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ค่ะ มีลิ้นชักเยอะเลย ถูกใจสาวๆ แน่นอน สำหรับตู้เย็นที่ยังไม่เห็นในคลิป เพราะว่าเจ้าของห้องจะเอามาลงให้ในวันที่ลูกค้าเข้าอยู่นะคะ บรรยากาศของห้องก็ประมาณนี้ค่ะ มีเตียงไม้ตัวนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเจ้าของห้องยกออกให้ได้ค่ะ ไม่ติดปัญหาอะไร ในส่วนของประตูค่ะ ก็จะเป็นประตูเหล็กดัดนะคะ เนื่องจากห้องเนี่ยอยู่ที่ชั้น 2 มีการรักษาความปลอดภัยด้วยการติดเหล็กดัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของระเบียงบ้างนะคะ ในส่วนของระเบียงนะคะ บรรยากาศก็จะมองไปเห็นอาคารข้างๆนะคะ แล้วก็ติดเหล็กดัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในครัวจะมีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจานมาพร้อมเหมาะสำหรับการประกอบอาหารมากๆค่ะ ระเบียงนะคะก็จะมีราวตากผ้ามาให้ และติดตัวกันนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลว่านกจะเข้ามา ที่ประตูนะคะก็นอกจากจะมีเหล็กดัดแล้วเนี่ยยังจะมีการติดฟิล์มเป็นลายเพื่อบดบังสายตาด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ลองไถประตูเหล็กดัดให้ดูนะคะ ประตูเหล็กดัดก็มาเป็นรางเลื่อนค่ะ สามารถเลื่อนได้ง่าย ๆ เลยไม่ฝืดนะคะ แล้วก็จะมีผ้าม่านบังประตูเลื่อนและประตูกระจกเอาไว้อีกทีหนึ่งค่ะ บรรยากาศโดยรวมของห้องก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำเนี่ยมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง แล้วมีกระจกกั้นในโซนอาบน้ำด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อทางไลน์ได้ตลอดเวลาค่ะ หรือโทร 0614935625 ติดต่อแป๊บนะคะ ห้องนี้ราคา 5,000 บาท เข้าอยู่จ่ายอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ 5,000 บาทแรกเป็นค่าเช่าเดือนแรก และ 10,000 เป็นค่าประกันครบสัญญาได้คืนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ